เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest นะครับผมวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาพามาดูนะครับศึกดวลของเซิร์ฟไทยบ้างนะครับหลังจากที่ EP ก่อนนู้นนะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะพาไปดูของเซิร์ฟจีนและแต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีของเซิร์ฟจีนด้วยนะอันดับหนึ่งของเซิร์ฟจีนว่าเขาสู้กันขนาดไหนมันขนาดไหนนะครับเอาตัวระดับ N มาสู้กันนะครับผมหลายคนก็ถามผมมาเยอะมากนะครับว่าราชาเกลืออย่างผมเนี่ยเติมที่ไหนนะครับคุ้มง่ายและปลอดภัยที่สุดนะครับแนะนำเว็บ cgcthailand นะครับผมซึ่งเป็นเว็บที่เติมง่ายนะครับไม่ยุ่งยากนะวิธีเติมนะครับก็ใช้แค่ True Wallet นะครับผมกับ UID และ SID เท่านั้นเองนะเนี่ยครับเราก็เข้ามาที่ True Wallet นะครับผมและเลือกที่มันเขียนว่าส่งซองของขวัญนะครับใส่ยอดจำนวนเงินนะครับติ๊กเป็นแบ่งจำนวนเงินเท่ากันนะครับผมกรอกจำนวนคนที่รับซองนะครับกดสร้างซองจดหมายเลยครับปึ๊บแล้วเราก็กดยืนยันเลยนะครับปึ๊บก๊อปลิงก์นะครับจากใน True Wallet เมื่อกี้นะครับเอามาแปะนะครับผมและกดยืนยันการทำรายการเลยครับนี่สำเร็จแล้วครับเราก็จะได้เครดิตมาเติมเกมแล้วนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูของเซิร์ฟไทยกันบ้างดีกว่าอันนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เซิร์ฟที่พลังเยอะที่สุดนะครับแต่ก็เป็นเซิร์ฟที่คนเล่นกันจริงๆเติมกันจริงๆและปั้นกันจริงจังมากนะครับผมก็มีหลายคนมากๆและยังมีหลายกิลอยู่นะครับยังไม่ถือว่าเซิร์ฟนี้เนี่ยเป็นกิลร้างเป็นเซิร์ฟร้างนะครับผมยังมีคนเล่นอย่างหนาแน่นอยู่นะครับ ผมจะไม่บอกแล้วกันนะว่าเซิร์ฟไหนนะหากันเอาเองนะฮะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับในทีมของฮีโร่นะครับผมว่าเขาเล่นกันเนี่ยเขาใช้ตัวอะไรกันบ้างแล้วสู้กันขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับเริ่มจาก4ทีมสุดท้ายก่อนละกันนะครับเป็นของทีมคนแพ้นะครับอันนี้เนี่ยก็จำเป็นพลังอยู่ที่4,300,000นะครับผมตัวหลักๆแล้วเนี่ยก็จะมีซูเปอร์ดาร์กนะครับมีแทงท็อปนะแล้วก็จะมีซอมบี้แมนนะครับผมแล้วก็คิงนะแล้วก็เมทัลไนท์นะครับผมและปิดท้ายด้วยหน้ากากหวานนะครับหน้ากากหวานเนี่ยน่าจะเอามาใช้ล้วงตัวหลังนะครับในสำหรับทีมที่เล่นซอมบี้แมนนะก็จะเจอหน้ากากหวานเนี่ยก็จะหวานหมูหน่อยนะครับสำหรับในการล้วงหลังทีมฝั่งตรงข้ามนะฮะแล้วก็มีซูเปอร์ดาร์กกับแทงท็อปเนี่ยที่เป็นตัวสุดยอดโคตรจะอึดนะครับผมเอามาแทงให้ทีมนะแล้วเป็นเมทัลไนท์นะครับกับคิงนะครับที่เป็น damage หนักหน่วงจริงๆนะครับที่ช่วยเหลือทีมได้ดีมากๆนะครับผมเดี๋ยวไปดูอีกทีมนึงกันดีกว่าอีกทีมนึงเนี่ยพลังจะอยู่ที่6ล้านนะครับผมโอ้โหพลังห่างกันเยอะพอสมควรนะครับจะชนะก็ไม่แปลกนะฮะ <laughs> เนี่ยครับพลังมันเยอะห่างกันเกินไปจริงๆนะครับตัวละครโหดก็จริงอ่ะแต่ยังไงพลังมันก็เยอะกว่าอยู่แล้วนะครับไม่มีสิทธิ์ที่จะแพ้ได้เลยนะครับผมก็จะมีซิลเวอร์แฟงนะครับผมมีซอมบี้แมนมีแทงท็อปนะครับมีเมทัลไนท์มีซูเปอร์ดาร์กนะครับและมีคิงกรอบแดงนะครับโอ้โหถือว่านี้นะทีมโหดมากๆนะครับสำหรับทีมนี้นะเดี๋ยวมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับในรอบ4ทีมสุดท้ายนะครับอีกฝั่งหนึ่งในรอบ4ทีมสุดท้ายเนี่ยคนนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่พลัง3 ล้าน 7นะครับผมจะมีทั้งส่วนของทีมซิลเวอร์แฟงนะครับซอมบี้แมนแล้วก็หน้ากากหวานนะครับเมทัลไนท์ซูเปอร์ดาร์กแล้วก็ทัตสึมากินะครับทีมเนี่ยก็จะ ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับในแต่ละทีมก็จะวนๆอยู่แค่นี้นะครับซอมบี้แมนหน้ากากหวานซุปเปอร์ดาร์กนะครับซิลเวอร์แฟงนะครับแล้วที่เหลือเนี่ยก็จะเปลี่ยนตัวตามกันไปแล้วแต่ตามแต่ละคนที่มีนะครับผมอ่ะอีกคนนึงก็จะอยู่ที่พลัง4,200,000นะครับโอ้อันนี้ก็จะมีเทพเจ้ามูเมงด้วยนะฮะ <laughs> แล้วก็มีซิลเวอร์แฟงนะครับมีซอมบี้แมนมีคิงมีซุปเปอร์ดาร์กนะครับแล้วก็มีเมทัลไนท์นะครับผม แล้วเดี๋ยวเรามาดูที่คู่ชิงกันบ้างดีกว่านะครับคู่ชิงเนี่ยเมื่อกี้ก็ได้เห็นกันไปผ่านๆแล้วแหละ4,200,000นะครับผมสำหรับ damage นะพลังโจมตีนะครับ ก็เป็นทีมเทพเจ้ามูเมงเมื่อกี้นี้แหละครับแล้วก็อีกคนหนึ่งเนี่ยก็คือชนะในรอบ4ทีมนะพลัง6ล้านนะครับอันนี้เนี่ยก็คิงกรอบแดงนะครับที่ได้รีวิวไปเมื่อกี้นะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันหน่อยดีกว่านะครับว่าเขาสู้กันโหดขนาดไหนนะครับผม มาครับเริ่มต่อสู้แล้วนะครับผมเมทัลไนท์ได้เปิดก่อนครับโอ้โห โจมตีลดลงด้วยนะครับคิงต่อเลยครับอย่างนี้ว้าประกาศโทรโข่งนะโอ้โหคิงตัวเดียวเลือดแทบหมดทีมแล้วนะครับโอ้โหเจ็บหนักจริงๆครับ คิงกรอบแดงนี่ damage สุดมากๆครับเรียบร้อยครับเทพเจ้าหมูเมงตายไปก่อนแล้วครับตัวแรกเอาคิงเปิดบ้างครับจังหวะนี้ยังไงครับเปี้ยงโอ้โหก็เจ็บหนักพอๆครับแต่ว่าไม่เจ็บหนักเท่าฝั่งซ้ายนะโอ้โหตอนนี้ซุปเปอร์ดาร์กกระดูกหักไปแล้วครับ6-5นะครับตอนนี้โอ้โห เอาละครับ เพิ่งจะ turn ที่2เองนะครับยังดูเดือดขนาดนี้นะครับเรียบร้อยครับซิลเวอร์แฟงตายไปอีกหนึ่งนะครับตอนนี้6-4แล้วนะครับ ทนต้านทานพลังของคิงไหวหรือเปล่าเรียบร้อยครับเมทัลไนท์ตายไปอีกหนึ่งครับผมโอ้โห จบไวมากครับรอบนี้คิงยังไงได้สกิดไหมอ้าวเอาได้เหมือนกันครับเมทัลไนท์ตายไปอีกหนึ่งนะครับซิลเวอร์แฟงยังไงครับรอคิงได้หรือเปล่าไม่ได้ครับไม่สำเร็จนะครับคิงยังเหลือเลือดอีกเยอะนะครับยังทำอะไรคิงไม่ได้นะครับ โอ้โหเพิ่งจะ turn ที่2ยังเดือดขนาดนี้นะครับซุปเปอร์ดาร์ก็เอาลงยากพอกันครับเปี้ยงโอ้โห เพิ่งจะบอกว่าเอาลงยากนะครับเจอซอมบี้แมนยิงทีเดียวตายเลยนะครับผมเอาครับยังไงครับแทงท็อปโดนคืนไหมโอ้โหแทบไม่สะกิดเลยครับแสดงว่าซอมบี้แมนฝั่งขวาเนี่ยยังปั้นไม่สุดนะฮะ ยังไงครับโอ้โหคิงกับคิงเกินต้านไหมครับอย่างนี้โอ้โหยังรอดมาได้ครับเอาคิงเอาคืน ดูดิใครจะอยู่ใครจะไปครับจังหวะนี้5-2นะครับ ไม่น่าเหลือแล้วครับจังหวะนี้คิงรับเต็มๆครับรับจบเลยครับคิง <laughs> โอ้โหทั้งแทงท็อปนับทั้งซิลเวอร์แฟงนะครับไม่เหลือครับผมเรียบร้อยครับทีมฝั่งพลัง6ล้านชนะไปนะฮะต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งของทีมปีศาจกันบ้างดีกว่านะครับในศึกดวลนะครับว่าเขาใช้ตัวอะไรกันบ้างนะครับเริ่มจาก4ทีมสุดท้ายนะเริ่มจากคนที่แพ้นะครับในรอบ4ทีมนะก็จะพลังอยู่ที่5,200,000นะครับผมจะมีโซนิกนะครับมีด้วงนะแล้วก็มีดร.จีนัทนะครับที่ใส่มาให้ตัวครบเฉยๆนะครับเพราะว่าเลเวล19เท่านั้นเอง แล้วก็จะมีในส่วนของโบลอสนะครับโกลิบาสแล้วก็ราชาทะเลลึกนะครับ ทีมนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ อีกทีมนึงเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของโอ้โหมีมาเฟียสเปนด้วยนะฮะ <laughs> โอ้เอาตัวระดับกากลงมากันเลยนะครับน่าจะตัวไม่พอนะครับก็เลยเอายัดมาใส่เล่นๆนะครับเอาแค่ skill หรือเปล่านะแล้วก็จะมีในส่วนของราชาทะเลลึกนะครับแล้วก็ราชาน่านฟ้าเนี่ยเอามา boost damage นะครับผมแล้วก็โบลอสด้วงแล้วก็ด็อกเตอร์จีนัทนะครับเอามาให้ตัวครบเหมือนกันนะครับผมส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับทีมฝั่งขวานะครับคู่อีกทีมหนึ่งเนี่ยก็จะพลังอยู่ที่3.7 ล้านนะครับจะมีราชาใต้ดินนะครับมีราชาทะเลลึกมีด็อกเตอร์จีนัทมีโกลิบาสมีด้วงและมีวัคซีนแมนนะครับอันนี้เนี่ยน่าจะปั้นเองหมดเลยนะครับปั้นเล่นจริงนะครับสำหรับทีมนี้นะเพราะขึ้นไปยันกรอบส้มหมดทุกตัวแล้วนะครับแล้วก็เวลเนี่ยกับดาวเนี่ยค่อนข้างเยอะทุกตัวเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกทีมหนึ่งครับอีกทีมหนึ่งเนี่ยก็พลังอยู่ที่3.4 ล้านไม่ต่างกันเยอะนะครับคู่นี้ค่อนข้างสูสีเลยนะครับผมก็จะมีด็อกเตอร์จีนัทนะมีราชาน่านฟ้า boost damage นะมีด้วงนะครับกับราชาทะเลลึกนะครับที่เป็นตัวแท้งทีมนะครับผมมีราชาใต้ดินและเกลิวนะครับที่มาคอยตัดพลังงานฝั่งตรงข้ามให้เปรียบเสมือนคิงนะครับผมโอเคแล้วมาดูในทีมของฝั่งรอบชิงแชมป์กันบ้างดีกว่านะครับผมก็จะเป็นในทีมของมาเฟียสเปนนะครับ5.2 ล้านนะครับกับทีม3.4 ล้านนะครับผมมาสู้กันนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะว่าทีมไหนจะชนะนะครับโอเคครับเริ่มแล้วครับผมมาครับดูครับราชาใต้ดินได้เปิดก่อนครับ speed ดีกว่านะครับผมแต่ไม่ค่อยสกิดเท่าไหร่นะครับ ต่อด้วยราชาทะเลลึกนะครับเรียบร้อยครับด้วงเอายังไงครับล่วงไม่ล่วงครับราชาน่านฟ้าไปตั้งแต่ turn แรกไหมโอ้โหยังรอดครับ <laughs> เลือดเหลือเสี้ยวเดียวยังรอดครับยังถือว่ารอดนะครับ โอเคหรือว่าจะไปตั้งแต่ turn แรกแล้วนะครับเกลิวยังไงครับปึ๊บ โอเค ราชาน่านฟ้าฝั่งซ้ายไปก่อนนะครับ เรียบร้อยครับแล้วราชาน่านฟ้าฝั่งขวาก็ตามไปด้วยนะครับผมตัวละครค่อนข้างคล้ายกันแต่มาเฟียสเปนยังอยู่นะครับยังยืนอยู่ดีกินดีอยู่นะฮะตอนนี้เนี่ย ดูครับโอ้โหมาเฟียสเปนยิงไม่สะกิดเลยนะครับ ด็อกเตอร์จีนัทเอาบ้างครับ ปึ๊บไม่ได้ทำอะไรครับเพิ่มพลังโจมตี <laughs> โอ้ต่อด้วยราชาใต้ดินนะครับพลังเนี่ยก็ห่างกันค่อนข้างจะเยอะนะครับ การตีการป้องกันเนี่ยดูเหมือนจะไม่ค่อยต่างเท่าไหร่เลยนะครับน่าจะพอๆกันเลยนะ อาจจะเพราะว่าฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นพวกเน้นแบบตัวละครปั้นอาจจะไม่เท่ากันนะครับอาจจะมีตัวใดตัวหนึ่งที่พลังเยอะตัวใดตัวหนึ่งพลังน้อยนะครับผม มันก็เลยทำให้พลังเนี่ยไปอยู่จุดโฟกัสแค่บางตัวเท่านั้นนะครับ โอ้โหดวงนี่เขาก็เอาเรื่องอยู่ครับ ดูครับ ราชาทะเลลึกไปด้วยไหม โอ้โบลอสยังไม่ได้เตะเลยนะครับเนี่ยยังไม่เห็นโบลอสเตะเลยนะครับ พลังงานน่าจะไม่พอนะครับ ไปไหมเรียบร้อยครับผมโอ้ยังอยู่ครับ โอ้อึดเอาเรื่องอยู่ครับกลายเป็นด้วงอ่ะตายแทนเลยนะครับนี่โอ้โหอาวุธ3ดาวอย่างเท่เลยนะครับฉากต่อยของ ราชาทะเลลึกนะครับแล้วก็โดนด้วงฝั่งซ้ายต่อยคืนเหมือนกันนะครับ เกลิวทำอะไรได้ครับโอ้โห อุ้ยด็อกเตอร์จีนัทยังอยู่นะครับ ยังรอดอยู่เลยนะครับมาครับโบลอสได้เตะแล้วครับจังหวะนี้ไปถึงดาวอังคารและดาวพลูโตครับผมปึ้งเรียบร้อยครับราชาใต้ดินตายไปแล้วครับ2-2ครับรอบนี้ใครจะอยู่ใครจะไปครับโอ้โห ราชาทะเลลึกต่อยแรงมากนะครับแต่ก็ไม่น่าต้านทาน2-1ได้นะครับในตอนนี้ก็เรียบร้อยครับผมราชาทะเลลึกแพ้ไปนะครับ พลังก็ค่อนข้างห่างนะครับโอเค ก็จบไปแล้วนะสำหรับศึกดวลนะครับพลังอาจจะไม่ได้มากมายเท่าไหร่แต่ว่าน่าจะได้เห็นภาพกันนะครับว่าตัวไหนควรปั้นตัวไหนไม่ควรปั้นนะครับแล้วก็ให้ทุกคนนะครับได้ตัดสินใจนะครับว่าจะปั้นตัวอะไรกันดีนะครับผมโอเคสำหรับ EP หน้าเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูทางฝั่งเซิร์ฟจีนกันบ้างดีกว่านะจีนดั้งเดิมนะครับที่พลังหลัก10ล้าน20ล้านเนี่ยเขาสู้กันยังไงนะครับโอเคสำหรับวันนี้ใครที่ชอบนะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ